คุยกับกูก่อนเถอะก่อนกูแบบก่อนกูเป็นลมเนี่ย
มาเร็ว
ว่าที่ว่าที่
สี่เดือนเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับเป็นเป็นเอ่อเป็น daddy แล้วนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ที่บางทีแบบผมไปที่ไหนเขาเขาจะเขาจะชอบแซวว่า daddy daddy ก็จะบอกว่าเป็น daddy จริง ๆ แล้วนะครับ
เขินไหมคะกับแบบนี้จริง ๆ แล้วตอนนี้
เอาจริง ๆ นะแบบ ถึงถึงตอนนี้ก็ยังยังทำตัวไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของของเรานะ
ของอา
แล้วเราก็ไม่แล้วแล้วไม่ใช่ว่าแบบต้องมีเหรอหรือไม่มีคือคือเราไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ไม่เคยจินตนาการตั้งแต่เด็กไม่เคยคิดว่าหนึ่งว่าเราจะแต่งงาน แล้วก็สองไม่เคยคิดว่าจะมีลูกอยู่แล้ว แล้วก็แล้วก็ไม่นานนี้ก็แต่งงาน แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมีลูกก็เลยแบบ มันคงยังอยู่ในแบบโหมด ให้ทุกอย่างมันกำลังตกผลึกอยู่มั้ง
พอมันเกิดขึ้นแล้ว moment นะตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะว่ามันจะ
ภาพใด
อ่าคือผมว่าคนที่เขาตั้งเป้าที่จะมีลูกเนี่ย คือ พอเขาต้องอยู่กับความรู้สึกว่ามันมันโอเคไหมมันจะติดไหมมันแบบ มันจะสำเร็จไหมเนี่ยผมผมเข้าใจได้ว่าพอมันไปถึงจุดที่เขารู้ว่าแบบทุกอย่างโอเคเนี่ย มันจะเป็นจุดที่แบบมันเป็น milestone ในในชีวิตของเขา ผมยอมรับเลยทั้งผมกับภรรยายังมีความรู้สึกแบบเฮ้ยเรื่องนี้จริงเหรอวะเฮ้ย
ฝันเหรอ
เฮ้ยแล้วแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ย แล้วเราก็เราก็ก็เรียกว่าอะไรคือ เราก็พยายามหาข้อมูลไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยในช่วงเวลานี้ควรจะต้องทำยังไง ช่วงเวลานี้ต้องทำยังไง เราต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรเงี้ยเอ่อแล้วเราก็โชคดีแบบทุกอย่างแบบผ่านไปได้แบบไม่มี issue อะไรเลยไอ้เรื่องแบบพวกเอ่อแพ้ท้องเรื่องฮอร์โมนเรื่องโอ้โหตอนแรกผมกลัวมากเลยนะว่าจะแบบเจอแบบคุณภรรยาเขาจะแปลงร่างเป็นแบบเป็นปีศาจช่วงนั้นอะไรเงี้ย
หรือว่ายังไม่ถึง
ไม่ถึงช่วง
ยังไม่ถึงช่วง
อย่าพูดสิ ตอนนี้มาดีมากเลย ถึงถึงขั้นถึงขั้นผมยังยังทักเขาเลยว่าแบบ เชื่อไหมว่านี่คือนี่คือแบบนี่คือคุณในสภาพที่แบบแบบ
กำลังจะไปน้อง
แบบจิต แล้วก็อารมณ์ที่ดีที่สุดที่ที่เคยเจอตั้งแต่คบกันมาอะไรเงี้ยแปลกมากแปลกจริงๆอะไรเงี้ย
ที่กับเรา
ซึ่งซึ่งมันก็จริงเรื่องของออร่าเป็นความแม่หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยมันคงมันก็มันก็คงเป็นเรื่องจริงอะแหละ
ความเป็นความพ่อของเราเรา
ตอนนี้มันมัน
มันมีแพ้ท้องแทนเมียไหมครับ
เออนี่ก็แปลกไม่เคยได้ยินศัพท์นี้มาก่อน แต่เห็นเขาแบบมีวันหนึ่งแบบแบบอยู่ดีๆก็เดินข้ามอะไรสักอย่างนะเหมือนเดินข้ามเพื่อให้แพ้ท้องแทนหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
มีอะไร
มีทริคอะไรเงี้ยแล้วแบบเธอทำอะไรอยู่เขาบอกว่า เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้
เธอจะแพ้ท้องแทน
เอ่อ สามีจะแพ้ท้องแทน มีช่วงที่แบบก็อึนๆมึนๆงงๆนอนทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย ทุกคนก็มาบอกว่าเนี่ยแพ้ท้องแทนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคือไม่ไม่ไม่รู้อะคือในมุมผมผมก็ว่าแบบ
นอนน้อย
ผมคงมีแบบเออใช่คงเป็นแบบกังวลเอ้ยกังวล
พักผ่อนน้อย
ลึกๆแล้วก็แบบนอนน้อยพักพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
หรือว่าอยากกินอะไรแปลกบ้างไหม
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
เป็นอย่างนั้นมานานไหมคะเป็นอย่างนั้นมานานไหม
ฮะ ก็แค่ช่วงแรกๆก็มีแบบ แบบในครอบครัวเขาก็แซวกันเองแต่ว่าในความเป็นจริงผมก็ไม่รู้หรอกก็มันก็ ก็ในมุมผมผมก็เป็นพวก สายแบบ logic
อ่าวิทยาศาสตร์
แบบ วิทยาศาสตร์ผมก็แบบไม่เราแค่กังวลแล้วเราคิดเยอะแล้วก็เรานอนไม่หลับมันก็เลยแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วที่เราทำแก้ทำเคสไปนั้นมันได้ผลไหมหรือว่า
ไม่เขาเป็นคนทำเราอะแค่นอนอยู่เฉยๆแล้วเฮ้ยคืออะไรวะเขาก็บอกว่าได้ยินมาอย่างนี้แล้วแบบฮะ
เขาทำใส่เรา
ซึ่งมันก็เป็นจริงนะพิสูจน์วันนี้
เหรอ ก็มีก็มีช่วงแรกที่แบบก็นิดหน่อยก็ยอมรับ
อย่างสี่เดือนนี่คือมันเป็นกระบวนการที่หมอหรือกระบวนการของเราเอง
ตัดธรรมชาติหรือว่าวิทยาศาสตร์
อ่า อันนี้ทำ ไอ วี เอฟ ครับ
อ๋อ
ครับทำ ไอ วี เอฟ อันนี้อันนี้บอกตรงๆเลยฮะว่า คือจริงๆก็ด้วยเหตุ อันนี้คือมันก็เป็น detail ของของทั้งสองฝ่ายผมก็ขออนุญาตแล้วกันเพราะว่า มัน หมอเขาก็บอกมาว่าถ้าให้เล่าตรงๆเขาก็บอกว่าก็ได้คือคือถ้าอยู่จะธรรมชาติมันก็จะยากกว่าคนอื่นนะเขาทำได้เขาเพราะเราไปตรวจทั้งสองสองฝั่งใช่ไหมฮะ เอ่อแล้วเขาก็บอกว่า อ่ะอยากลองดูก่อนไหมแต่ว่าพอผ่านจุดนั้นอ่ะหมอเขาบอกว่าด้วยวัยทั้งคู่ ถ้าอยากจะลองจริงๆเขาบอกว่าเขาขอแนะนำอย่างนี้ไปเลย
อ๋อ
ซึ่งพอเขาแนะนำมาอย่างนี้ผมก็ โอเคก็เป็นเหมือนแบบดีลระหว่างเราสองคนอะว่าแบบโอเคเราจะให้เวลามันเท่านี้ แต่มันกลับกลายเป็นว่า จากที่เราเข้าใจนะว่ามันไม่น่าจะติดได้ง่ายคือทุกอย่างที่เราทำทุกขบวนการนี่คือแบบ คือผ่านแล้วแบบ
ครั้งเดียว
แล้วก็ดีจนขั้นแบบหมอเขาบอกว่าแบบเฮ้ยครูพวกคุณนี่คือแบบ เป็นคู่ miracle เหมือนกันนะแบบ
เอามีแล้วก็
เก็บไข่ก็ perfect เก็บไข่ก็ perfect เอ่อ ตอนตอนใส่ก็
เข้าไป
ก็ไม่เก็บไข่กลับมาได้ครบตอนใส่ก็ก็ทุกอย่างก็ดีเช็คโครโมโซมซึ่งปกติมันจะต้องหายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็กลับมาครบ มีครบทุกอย่างผู้หญิงผู้ชายแฝดแบบมีแบบหมอหมอ
ก็คือสามารถเลือกได้เลย
คือคือหมอเขา ถึงขั้นว่าแบบเราอยู่ใน เขาบอกว่า เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่ที่ได้ที่ได้ผลอย่างนี้ก็ ก็แปลกใจเพราะตอนแรกเรา ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่เราทำมาทางนี้เรารู้สึกว่าอ่ะเรามีเวลาอยู่ประมาณปีครึ่งที่เราคุยกันไว้ว่าถ้ามันหลุดปีครึ่งนี้เราอาจจะ
ไม่ม
เราอาจจะไม่มีก็ได้
ี
เราก็เลยคิดกันว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวพอเราเริ่มไปเนี่ย เรา จากที่เราฟังจากคนอื่นๆนะจากเพื่อนผมหลายคนก็ทำใช่ไหมสมัยนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องปกติ เขาก็บอกว่าครั้งที่สามครั้งที่สี่บางคนก็แบบครั้งที่สิบกว่าจะติด อันนี้คือเราใส่ครั้งแรกติดเลย
ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวติดติดแล้วก็ที่ผมบอกว่าไม่มี ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างทุกอย่าง
ปัญหาอะไรเลย
smooth ซึ่ง แปลกพอเรากลับไปถามหมอเขาบอกว่าต้องไปขอบคุณพระแล้วล่ะ
อ่า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาแบบ
ตอนตอนนี้เตรียมตัว
แบบ
เขา
เตรียมเหรอ
ของของเขาแบบ
แสดงว่าเขาจะต้องมีคนมา
เขาเขามีทุกอย่าง เออฝั่งนู้น back back สายมูเขาแบบแข็งแรงมาก
จะเป็นเพราะช่วงข้อดีก็ได้นะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ฮะ อาจจะเป็นใครจะไปรู้
อย่างนี้อย่างนี้ห้องลูกที่เตรียมไว้
เออเฮ้ยคนนี้ผมเอาเอาผมเอาตามนี้ดีกว่า เหตุผลนี้แหละ
อย่างนี้ห้องลูกที่เตรียมไว้เราสามารถระบุเพศได้แล้วใช่ไหมครับห้องที่เราเตรียมไว้อะ
แน่นี่แอบถามเนี่ยเราอะร้ายนะเราเนี่ย
ก็เราบอกทำโล่งๆไว้ก่อนไงเนี่ยเราระบุเพศได้แล้วไง
เพราะเพราะมันมันมันสามารถเลือกได้
ฮะ
เออมันสามารถเลือกได้
มันไม่ได้มันไม่ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้ขนาดนั้นคือคือ คือตามตามหลักการเนี่ยมันเป็นเรื่องเกรด
อ่า
เขาจะดูเกรดว่า แบบตัวอ่อน
แต่
แบบมัน healthy แค่ไหนอยู่ในเกรดไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นเลือกได้
อ่า
ทราบทราบแล้วหรือว่าจะให้
ตอนนี้ยังไม่ทราบ
หรือว่าต้องรอเซอร์ไพรส์อีก
สี่เดือนทราบน่าจะทราบ
อ๋อนี่บอกไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ รอลุ้นรอลุ้น
เก็บเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
อ่าอ่า
มันแล้วมันแล้วมันโดนใจเราไหมครับดีครับกับโดนใจไหม
อ่า อ่า ตรงตรงใจตรงกันไหม
เออ เอาจริงๆนะคือ พูดยังไงให้มันไม่หลุดวะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ขอคิดขอคิด วิธีคิด ที่มันวิธีพูดอ่ะคือคือเอางี้ คือหลายคนในครอบครัวคิดว่าผมต้องการอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขาตีความกันอย่างนั้น แล้วก็ แล้วก็เขาก็ตีความว่าคุณแม่ต้องการอย่างหนึ่ง แต่พอได้ผลมาเนี่ยผมก็บอกทุกคนผมก็ยืนยันกับทุกคนว่าแบบผมไม่มาย
อืม
ผมแบบ จะผู้หญิงผู้ชายผมไม่มายเลยผมแบบเอาจริงๆผมขอแค่แบบขอให้เป็นเด็กที่แบบสมบูรณ์ healthy ผมแค่นั้นผมแบบ happy ก็เลยตอนนี้ สิ่งหลักที่ที่ที่ผม ดีใจที่สุดก็คือเราไม่มีอุปสรรคอะไรตอนนี้คือตอนนี้ทุกอย่างมาดีมากก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ซึ่งผลก็คือตรงกันพี่ต่อยกับพี่นัทก็คือตรงกันกับเพศที่อยาก
อ่า
ใช่ไหม
ก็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 ว่าก็ว่าได้ก็ว่าได้ก็ว่าได้คือ คือผมไม่ได้ concern เรื่องเพศขนาดนั้นเอาจริงๆนะ
อย่างอย่างถามจริงเราเห่อแค่ไหนในวันนี้ที่เราได้เป็นว่าที่คุณพ่อแล้วความเห่อ
เอาจริงๆนะมันมันก็กลับไปที่เราบอกตอนแรก มันยังตกผลึกอยู่อะ
อืม
คือเราเรา
ยังยังไม่ตก
ไม่ใช่ตกยังไม่ใช่ตกใจนะแบบผมรู้
ยังไม่ยังไม่ได้ตกผลึกเรื่องความคิดอย่างนั้นเหรอเป็นไง
ว่าจะรู้สึกแบบความดีใจแบบไหน
อ่า
คือไอ้ดีใจอะมันดีใจอยู่แล้วแต่ว่า คือตอนนี้ผมช่วยตัวเองไม่ได้ที่ผมผมเป็นคนแบบกลับไปเรื่องแบบ เป็นเป็น logical person ใช่ไหมเป็นมนุษย์ logic อะ ผมก็คิดไปอย่างอื่นแล้ว
อืม
อ่ะคลอดแล้วต้องยังไงต้องเตรียมบ้านยังไงต้องเตรียมอย่างนี้แล้วเรื่องเรียนนั่นนี่จะให้เขาใช้ชีวิตยังไง
โรงเรียน
คือคือไปคิดในเชิงนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
คือเตรียมตัวการเป็นคุณพ่อมากกว่า
ซึ่งซึ่งผมว่าผมคงแบบ วันที่คลอดอะ ความนิ่งอันเนี้ย เลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้นานแค่ไหนเพราะว่าผมรู้มันจ่ออยู่แบบตรงนึกออกปะอะไรที่มันอยู่ที่คอหอยแล้วมันแบบมันตื้นตันอ่ะ
อ่ะมันใกล้เออร้อนแล้ว
เนี่ยพูดแล้วก็เริ่มคิดแล้วเนี่ย คือ คือมันเหมือนมันพร้อมที่จะออกมาเป็นแบบความความรู้สึกที่มันมันท่วมตัวแต่ว่า มันเหมือนสมองเราแบบดึงเรากลับมาไม่จ่อยมึงต้องคิดอันนี้ก่อนต้องเตรียมอันนี้ก่อนต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องแบบคิดให้มันครบถ้วนคิดให้มันละเอียด
แรงเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวพอถึงวันนั้นที่แบบเราจะแบบ ระเบิดความสุขนั้นออกมาเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองเพราะเรารู้สึกว่า ผมไม่มองในแง่ว่าแบบ คือนี่คือลูกของเราเขาต้องอยู่กับเราทั้งชีวิตมันไม่ใช่ commitment แค่ช่วงช่วงเวลานี้มันคือ commitment ที่มันทั้งชีวิตของเรา เด็กคนนี้จะอยู่ในในชีวิตของเรา แบบ จนแบบ เราไม่อยู่อะนึกออกป่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ แทนที่จะมาเอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเราจะมามาแบบมา celebrate เพื่อตัวเองเนี่ยเรานึกถึงตรงนี้ก่อนดีกว่าทำไงให้ดีที่สุดสำหรับไอ้
เตรียมพร้อมให้เขา
ไอ้ เด็กคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในโลกอะไรเงี้ย มันก็เลยโฟกัสไปอยู่นั่นหมดอันนี้ยอมรับเลย
แต่ว่าเราก็ดูโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่อยากจะบอกว่าตอนแต่งหน้าวันนี้ยังพิมพ์พิมพ์อีเมลไปที่โรงเรียนอยู่เลย
จองแล้ว จองแล้ว
เริ่มแล้ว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 เริ่มเริ่มเริ่มมีเถียงกันกับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
พร้อมรับงานค่านม
กับกับกับภรรยาแล้วภรรยาเริ่มแบบ จะเอาไงจะเอาไงอะไรเงี้ย เราก็เริ่มแบบเฮ้ยฉันต้องแบบ <laughs> ต้องจัดการนะต้องจัดการนะก็ นั่นแหละฮะก็
นะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับอ๋อ happy happy อยู่แล้วขอบคุณมากครับ
ดีด้วยค่ะยินดีด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เดนดาพี่ใดอีกเรื่องเราจะมีกี่คนในเมื่อทุกอย่างมันสมบูรณ์หมดทุกอย่างทั้งไข่ทั้งนู่นนี่นั่น